แรงๆ เดี๋ยวเข้าอ่ะ ยังไม่เข้าแรงๆอีก อีกอีก อีก พอพอพอถอดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอดออก เอาไปเอาน้ำมาตีไปไปเอาลูกบล็อกมาตีเนี่ย
เฮ้ยเว้ยเว้ยนี่
ไม่ไม่มันจนแหวนตีไหมไม่เข้าเอาลูกบล็อกเอาค้อนมาตีมา
เขาล็อกเอ้ยเขาเขาล็อกดิ เออเต้าเต้าไว้
ลองดันดูดิเอองั้นดันไปพอเคาะไปเข้าแล้วเข้าแล้วพอเจ๋วแล้ว
ไปช่วย
เข้าแล้ว มิดแล้วไปเอาเพลาขับมาช่างฉีดอันนี้หน่อย นี่ดุมเนี่ย ยกมาเลย ก็ใส่นั้นแล้วก็ใส่ลูกหมากเนี่ยแล้วก็ใส่น็อตโชคทีหลัง ยกมาเลยครับนั่นทั้งดุม
ใส่ทุกคนเลย
ใส่ทำไมเอาโซนิคคิดนั่นนะไอ้พวกนี้มันวัดแล้ว มีรุ่นเดียวนั่นแหละรุ่นนี้ เจ็ดยังไง
เสมอกีฬา
อ๋อ
ยังไม่เห็นมาเลย
ใครมาแล้วเดี๋ยวเขาเอารถรับไปรับเอามา เอาช่างจับไว้เดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันยาวมาไกลเฮ้ยผิดข้างแล้ว
ข้าง
เฮ้ยไม่ไม่ได้ไกลไม่ได้ถอดออก
ถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปด้วย
โอ้ผิดข้างไอ้คนใส่ก็หน้ามืดใส่ดูดิ ไอ้เราก็ลืมดู
ไม่ใช่คนละตัวกัน
คนละตัวเลย
ตัวใส่ฝั่งยาวดิโอ้
อันนี้มันข้างขวาดิ
ไอ้เออเอาข้างขวามาเดินไปบอกเขาข้างซ้ายไอ้นี่ก็ใส่ไปเอาเหล็กงัดมาตีออกไปโอ้แบบผิดข้างเดี๋ยวอย่าอย่าดึงออกเดี๋ยวจะตีออก อย่าดึง
ได้ปะ
มาหายตัว
โอ้
ลองเสียบปั๊ม
ไปไปไป
คนละข้าง
จับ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 ไว้ไว้
ไปเอาเหล็กงัดมาตีออก เออ ยันไว้ใจนะตีให้นิดนึง
ฮะ
ตีให้แป๊บนึงซึกกล้องอยู่ เอาเหล็กงัดด้วยนะเหล็กงัดด้วยนะมาตีค้อนใหญ่อะ
เอามาผิดข้าง
เอาให้เขาไปไกลเอาเหล็กงัดสีดำอ่ะอีกตัวหนึ่ง จับตรงนี้จับตรงนี้อย่าให้หล่นนะ
เอาใครยัดขนาดนี้
โอ้โห ไก่เดินขี่มอเตอร์ไซค์บอลไปบอกผิดข้าง
แค่แค่นี้มันสั้น
เป็นข้างซ้ายอันนี้ข้างซ้าย แบกไหม แบกแต่นี่อันนี้เข้าไหม อันนี้ดูข้างไหนนี่ดูหันมาดูดิยกดุมมาดู วางนั้นลงก่อนวางลงก่อน เอออันนี้ถูกอันนี้ข้างซ้าย
ข้างซ้ายนี่
เอออันนี้ถูกแต่เพลาผิด
เราข้างขวาเนาะ
เออไป แต่ดุมถูกแล้วเนาะ
ตรง
วางลงกับพื้นก่อนดิ วางลงกับพื้นก่อนยกอันนี้ใส่ดิ ไอ้นี่เสียบเข้าไหมลองลองอันนี้เสียบดูดิเสียบเข้า เสียบเข้าดูนะเสียบเข้าไปเลย อืมเข้าไป
คนละข้างมันข้างมันยาว
เออพอดึงออกไป ดึงออกพอวางลงเอายกอันนี้ใส่ดู
ตัวยาว เอาตัวยาวมาทำไม
ยกไป ใส่น็อตเนี่ยใส่รถเนี่ยใส่มัน ใส่เข้าไปเลย ยกสูงสูงแม่นแล้ว เออ ใส่เข้าไปใส่เขาแล้วบอกไปเอาน็อตมาใส่ไปน็อตมันอยู่ในนู่นอยู่ในถาดดำๆอะไรนู้น พอวางลงเลย เอาตัวยางไปด้วยดิ
โอ้ยไอ้
เป็นอย่างนั้นแหละ
อ่ะล็อกเลย
เอามาผิดข้าง
อ้าวไปเอาของใครมา
ไหน
แล้วไปเอาของใครมา
นี่ของเชียงกง เป็นแต่ก่อนตัดต่อแล้วเฮ้ยที่ตัดต่อนี่แหละวางลงกับพื้นครับ เอาน็อตมาตัวเดียวมาตั้งไว้เออน็อตน็อตอ่ะนั่นแหละนั่นแหละในมือ นั่นแหละขันไป ขันแน่นๆเลย เออขันให้มันตึงเดี๋ยวเรียกไหนดูรูมันก่อนยกออกมาดิเอาน็อตออกก่อนดิ
โอ้ยกินตัวเชียงกงไปเลย
ในรูมันในรูนั่นเห็นรูยังโอเคขันไปเบอร์สิบเจ็ดมาคลาย
โอ้ยเชียงกงงานทึดเกียมบ้าแต่เนาะเบอร์เดียงานทึด
เก่ามันอ่ะ
ลูกเรียกได้พลูกเก่า
ฮะ
พลูกเอา
ถูกต้อง
ลงแล้วครับเครื่อง
เอาแล้วของมันไปไหน
เดี๋ยวขึ้นแล้ว ของมันอยู่ในร้านเชียงกง เฮ้ยให้มันถอดเปลี่ยนเพลาก็ได้นี่ว่าถอดเอาแต่หัวเนี่ยแล้วใส่ไอ้ตัวนั้นเอาเออ เอาเหล็กเก่าก็ได้น่ะจะทำไหมนะแค่นั้นนะ
ของเราของเรา
ครับ
เอาเก่ามาของของเรา
ถอดเครื่องได้แล้ว
เอาดิ เรา
โอเคครับ
ยาวไปเก็บไว้ เออแต่เขาไม่ยอมแล้วเราแลกมา
เอาเอาข้างขวามาให้เราแม้ควรจริงคนนี้ ไอ้ไม่มันเอามาสองตัวมันคงจับผิด ช่างเลี้ยวไม่หมดเลยเลี้ยวเลี้ยวล้อมันนี่หมดเลย
เอาข้างขวาไปเอาข้างซ้ายมา
แม่แล้วขันจากขันทางนู้นขันเข้ามาเทิบนี่แหละแม่แล้วเอา เออขันแน่นๆเลยนะจับสองมือดึงตึงเลย แล้วจะเอาน้ำมาทำอะไร
เอ้า มึงฉีกมึงทำไมอ่ะ
โอ้ไม่ต้องไปล้างหรอกเอาผ้าเช็ดเอาพอ
ฉีกให้เขาหน่อย
เอาผ้าเช็ดเอาพอแล้วโอ
ช่างเวลาเขาที่สกปรก้
ย
โอ้
ทำเครื่องเดือนหนึ่งจะมาเอาความดีความชอบโอ้ตายกู
อ้าว ถ้าผมไม่ทำเอาหน้าแล้วใครจะทำเอาหน้าน่ะ
เอาแน่นยัง แน่นแน่นเลย
เออ
กรอบเครื่องเดือนหนึ่งเหรอ
ผมไม่ทำเอาหน้าใครทำเอาหน้า
ตายแล้ว เอาลูกเอาไปแจแหวนเบอร์เจ็ดสิบเก้ามา
เพื่อมา
แจแหวน
เพื่อมาให้ผู้แก่ได้งานผมก็ได้
เอาไปแจแหวนเจ็ดสิบเก้า
เอาแล้วได้ตังค์ก็โอเค ถ้าได้ตังค์โอเคอยู่แต่ถ้าไม่ได้ตังค์อย่าทำ
ได้ดอก
อย่างนี้โอ้โหล้างให้สะอาดเลยทั้งเครื่องทั้ง ข้างนอกอย่างนี้โอ้โห ดังเลยตอนนี้
มองรูดิเอาไปใช้มามองรู นี่ไฟฉาย มองดูหารูให้เจอกัน ฉีดรู
ไหนๆก็ไหนๆล้าง
เจอไม่รู้
ไม่มี
มีมันต้องสั่งมาสองตัวแล้วไม่สั่งมาตัวเดียวหรอก เข้ายังเห็นรูยัง ฮะ ในรูเห็นยังเอาอะไรแหลมๆเล็กๆไม่แย่เลย นี่อยู่ตรงเสาลิฟต์เต็มเลยเนอะเออเนอะนั่นแหละมาครึ่งเดียวพอเอามาอันเดียวอ่ะ เออแบ่งครึ่งหนึ่งอ่ะเออ เอาหารูให้เจอก่อนนี่ เราก็ล้างครับล้างรถโอ้ย พอจะประกอบรถ มีการล้างอีกจะล้างทำไมวะ ฮะเจอยัง เจอรู้แล้วบ่ถอดออกก่อนเลย เอาแจมาแจสกาวอ่ะ ปิดไฟฉายก่อน ดึงอีกดึงมานี่ใส่เนี่ย ดึงมา อีกเอาอีกแท็กหนึ่งอ่ะ เออพอเสียบรูดูดิเข้าไหมลองเสียบดู ไฟฉายมองเห็นไหม
เฮ้ยสายบด
เห็นแล้วแล้วไป นี่เอาน้ำจากถังล้างกันนั่นก็จบอุ้ยคนเอาอะไรใหญ่ขนาดนั้น เข้าไหม
ไม่ได้
คันอีกหน่อยเพิ่มอีก
กระเป๋าหัวหน้า
ฮะ
ร้อนด้วย
น่า นี่หนู
ไม่ต้องเปิดแอร์
โทรเบียร์ โทรปรับเบียร์ใช้กี่เรื่องโทรศัพท์ออยไปนู่นเบอร์โทรนู่น
ได้แล้ว
เข้าไหมคันไป มีร้านน้องนู่นทำไม
แม่มือใส่แต่เป็นราเด้มือใส่ลูกค้าเจ้ารา
เฮ้ยจ้าเฮียนั่นหนูลูกค้านางหนู
เย้ไม่ได้ไม่ได้เลย
เอาครีมมา เอาครีมพับเนาะ ไหนวิโนขนอเฮ้ยครบทาง ได้ละมาผิดข้างครับส่งข้างขวามายาวเฟื้อยเลย ไม่เอาครีมอ่ะ ไม่เอาครีมอ่ะ
พิมพ์
เออครีมครีมแดงครีมปากแหลมอะไรได้มา ถึงล็อกแล้วครับ ต้องเอาครีมสีแดงอ่ะครีมนี้ไม่ใช่ ครีมครีมตัดอ่ะ ได้ เอาเอาครีมมาไหมช่างเอาครีมตัดมันพวงแบนก็ได้อันนี้ก็ได้เอางัดดูดิงัดมา งัดงัดจากนู้นลงมางัดจากนี้ลงงัดจากฝั่งนู้นอ่ะ ให้มันออกมาทางนี้อ่ะเอองัดเอามืองัดเอาก็ได้ นั่นแหละงัดมา แรงๆหน่อย อีก อีก พอพอละช่างมันแค่นั้นแหละ พอละ เอาเอาอะไรบีบนี่นะครีมเมื่อกี้ครีมข้างล่างบีบ บีบบีบอย่างนี้เลยอ้าใหญ่ๆนะเออบีบเข้าหากัน อย่างนั้นแหละ แม่นแล้วแจ๋วพอละพอพอแค่นั้นพอละ อันนี้เข้าไหมอันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวค่อยทีหลัง โอ้อันนี้สวย ตัวเก่าใส่ดีกว่าตัวเก่าไม่เสีย
ต้องก่อน
ฮะ อ๋อตัวเก่ามันสวยอยู่แล้วอันนี้มันไม่
ถอดไหม
เดี๋ยวค่อยถอดเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ถอด ล้างครับ โอ้ ยกใส่ ฟอร์ดเครื่องฟอร์ดได้เวลายกใส่แล้วครับ
นี่น่าจะไม่ให้ลูกเสียไปลูกฉีดน้ำเล่นน้ำ
ท่อน้ำล่างเหรอ โอเคครับ สั่งอะไรมาผิด
แกช่างเชื่อมตัว ช่างเชื่อม